สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ยายหลอนเนาะ เช้ามื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะสวนแตงจ้ะสวนแตงอัน ของ ประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์นี่นะจ้ะคุณอรนุชสายสุพรรณนั่นจ้ะเนาะ นี่ ถ้ามาเบิ่งหมึกแตงเพิ่นเฮ็ดจังไดคือ ใหญ่แห้งยาวทั้งใหญ่ทั้งยาวเด้อพี่น้องเอ้ย ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเขียวนี่ล่ะ เพิ่นปลูกมาหลายแล้วจ้ะพี่น้อง แต่เธอละจักถุง เก็บได้เธอละจักถุง โอ้ท่านได้เก็บรอบแรก รอบแรกแล้วว่าสิเก็บมื้อนี้แต่ว่าบ่พร้อมเราสิไปเอาปุ๋ย โอ้ยหน่วยนี้คือใหญ่แต่เนาะได้บ่เนาะมื้ออื่นนี่ นี่ ได้คือเก่าแล้วเนาะ
ได้คือเก่ายังใส่กัน
พี่น้องตั้งขี้ดินโคโลอยู่บักใหญ่หนึงซ้ำบังคลามพุ่น ดกของเราอยู่เราสิได้เงินอยู่เด้ พี่น้อง บ่แตงหนาแหลงกะขนาดเครือก็บ่ปานใดแต่ว่า เบิ่งความหน่วย ความหน่วย ขอละหน่วยขอละหน่วยเพิ่นว่า ใบก็บ่ปานใดเด้อพี่น้องใบแต่ว่าอันโทษที่หน่วยมันมาแต่สาย เฮ็ดจังไดคือหอยต้องแต่งแซวอยู่ นี่หน่วยหน่อยมันหลายๆพี่น้องแล้วเอาซ้อนน้ำเรา ก็สิได้เงินใส่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13แถวหนึ่ง แต่ว่าหางดกสิได้หลายสอบของเราอยู่ พาพี่น้องมาเลาะซื่อๆดอกจ้ะ สิ ไปสว่างวีระวงศ์น้ำเพิ่น ก็เลยพามาเลาะสวนก่อนเนาะสามมันรถมารถว่าท่านมา พาพี่น้องมาส้มสวนก่อน ยามเช้าๆนี่ละ ความสุขของเกษตรจังสิละ เห็นอีหยังเห็นผลผลิตเจ้าของ ที่อันลงมือทำเนาะ ก็มีแห่งใจนะมีความสุขนะจ๊ะได้เงินนำ ได้เงินใส่พร้อมได้ชื่นชมในผลผลิตเจ้าของ ทำขึ้นมาเนาะ หน่วย หน่อยหน่อยหน่วยอ่อนหลาย แป้งนี้เราก็บ่ได้เฮ็ดอินทรีย์100%ดอกจ้ะแต่ปลอดสารซื่อๆเฮ็ดเพียงว่าปลอดสาร ฟังทางพูนเพิ่นจังก็เฮ็ดเกษตรอินทรีย์ฟังทางพูนฟังทางพูนฝากอันกระท่อมนี้ไปเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ทางพูนก็สิเป็นบักแตงโมเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่พร้อมให้สัมภาษณ์ แต่เพิ่นบ่ทันได้ล้างหน้าล้างตาอยู่ ลุกขึ้นมาเพิ่นก็อยู่สวนเลยเนาะจ้ะเนาะ ฟังเสียงนกเสียงกาฮ้องยามมื้อเช้าก็เพลินดีเนาะจ้ะพี่น้อง เข้าฮั้วเข้าสวน พออยู่แต่ยามมื้อเช้าจ้ะ สวยๆ มาก็ฮ้อนๆ พี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ น่ะพี่น้อง ยังสิหลายแฮงแต่นะ สิพาย่างไปเบิ่ง สิดกคัก หมามานอนเล่นเลยนี่ โอ้ย ออนซอนเด้พี่น้อง ถ้ามาชมพอหอมปากหอมคอเนาะจ้ะเนาะ ทักทายยามมื้อเช้าเนาะ จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะจ้ะ สิพาไปถ่ายบักแตงโม แตงโมหน้าแล้งว่ามันหน่วย มีหน่วยบ่ สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พระเจ้าอวยพรเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปจ้ะ สวัสดีจ้ะ